วันนี้เราจะมารีวิวอุปกรณ์แคมปิ้งอีกหนึ่งตัวที่ได้รับความนิยมกันนะครับ อันนี้จะเป็นที่นอน Bestway นะครับ ขนาด ห้า ฟุตนะครับ เป็นที่นอนเป่าลมใช้งานง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใช้งานง่ายกันแค่ไหน นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มลมแบบชาร์จไฟนะครับ
ไม่ต้องใช้ไฟ
ไม่ต้องเสียบปลั๊กนะครับ อันนี้คือเดี๋ยวเราก็ นำเข้าไปเสียบที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัว นี่นะครับ แล้วก็กดปุ่ม power เครื่องก็จะเดินเลยนะครับ นะครับอ่าตอนนี้ก็เราได้เติมลมเข้าไปใช้เวลาประมาณ สาม นาทีนะครับ ก็จะพองลมเต็มที่แล้วนะครับ นี่ดูลักษณะการนั่งหรือนอนนะครับ จะไม่ยุบเลยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น Bestway ขนาด ห้า ฟุต เติมลมอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเก็บนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้เราจะมาดูวิธีการเก็บนะครับ วิธีการเก็บเนี่ยคือเดี๋ยวเราก็ต้องมาปิด power ก่อนนะครับ นี่มาปิด power นี้นะครับ พอหลังจากปิดแล้วเราก็จะดึงตัวที่ปั๊มลมออกมาเลยนะครับ หลังจากดึงที่ปั๊มลมออกมาแล้วเนี่ยที่นอนก็จะแฟบเลยนะครับ เราก็ทำการไล่ลม นี่นะครับ หลังจากการเก็บเสร็จแล้วเนี่ยเราถึงจะค่อยเอาตัวที่ปั๊มลมสวมเข้าไปนะครับ ถ้าเราไม่ดึงออกเนี่ยการไล่ลมก็จะลำบากนะครับ อันนี้ก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ Bestway ตัวนี้นะครับ ใช้งานง่ายแล้วก็เก็บง่ายนะครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย